สวัสดี ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้มี วัยรุ่น Xadv นะครับ ขี่มาสักไกลเชียวนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็น Xadv รุ่นใหม่จอสีแล้วนะฮะ นี่เป็นไง สวยไหมโคตรสวยเลย นะครับ เป็นทีเลสละนะครับ เสร็จโช้คหน้านะครับ แก้อาการ กระแทกนะครับ ปีเก่าปีใหม่ก็ยังคงสไตล์อยู่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ เรามา setting ใหม่นะฮะ แก้ปัญหาอย่างถูกต้องนะครับ โดยการอัปเกรดสปริงนะครับ ตัวนี้เราเซตพร้อมน้ำมันใหม่นะครับ ทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนสปริงนะครับ จะต้องเปลี่ยนสเปคน้ำมันนะครับ จะสังเกตได้ว่าผู้ผลิตนี่เขาจะแนะนำมาเลยว่าต้องใช้น้ำมัน ชนิดไหนของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น YSS นะฮะ หรือว่าจะเป็น Ohlins นะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็เซตใหม่นะฮะ ใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ เซตมาถึงปุ๊บคุณภาพนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับคือโช้คจะไม่กระแทกละหนึ่งเพราะว่าเราเปลี่ยนสปริงใหม่ เพราะว่าการรับน้ำหนักที่แท้จริงมันเกิดจากสปริงนะครับ ไปดูที่โต๊ะทำงานกันพูดแล้วจะได้เห็นภาพ มาดูที่โต๊ะทำงานนะครับ เวลาเราเปลี่ยนสปริงปุ๊บเนี่ย มันก็จะ <coughs> สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยคือสปริงที่มี <coughs> ค่า K ที่สูงขึ้นนะรับแรงกระแทกได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นลักษณะทางกายภาพที่ถูกต้องนะจับต้องได้นะครับ ไม่ใช่แบบใช้ความรู้สึก ทำเสร็จคุณเอาไป ลูดเนินที่คุณเคยขี่แล้วมันกระแทกนะอาการกระแทกจะหายไปนะเนื่องจากสปริงถูกอัปเกรดขึ้นมา สิ่งที่คุณได้รับ นะครับ อันที่2นะครับ ก็คือ ความนุ่มนวลนะครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ โช้คคุณจะนุ่มนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะฮะสามารถที่จะปรับได้นะครับ ปรับได้จากหัวปรับอันเดิมของคุณเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าคราวนี้ มันปรับแล้วคุณจะรู้สึกว้าวนะครับ มันจะว้าวกว่าอันเดิมติดรถมากนะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดสปริงนะครับผมก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ ของดีนะฮะแพงนิดนึง แต่ว้าวนะครับ สนใจก็ มาใช้บริการนะครับ ไม่ต้องไปมั่วเองนะฮะ เพราะการถอดประกอบโช้คบางคนก็มองว่าแค่ไขน็อตนะฮะแต่คำว่าแค่ไขน็อตนี่ก็ สร้างเรื่องมาเยอะแล้วนะครับ เครื่องมือไม่ครบความรู้ไม่ถึงความระมัดระวังความชำนาญไม่มีก็นั่นแหละนะ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา setting เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนสปริง มาถึงขั้นตอนการไข torque นะครับ วันนี้ ลอง ให้เขาออกมาทำงานบ้างนะฮะมีวอกกี้ ไม่ใช่อะไรซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ตัวมันใหญ่มากนะครับ อันนี้เราจะทำการไขน็อตคาลิเปอร์ก่อนนะครับ error ไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราก็ต้องทำการ balance เบรกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สีเขียวนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ มาดูคาลิเปอร์ด้านขวา เลอไปนิดนึงนะฮะ ตั้งไว้แค่ 2% นะเอาให้มัน error น้อยที่สุดนะ มาดูการไขน็อตเพลาล้อนะฮะนอกจากตัวนี้จะเป็นประแจ torque ดิจิตอลแล้วยังเป็น ตัว เขาเรียกอะไร impact wrench ด้วยนะฮะ เนี่ยมันสามารถที่จะไขได้ด้วยนะครับ พอไขเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการไข torque กัน สีเขียวก็คือใช้ได้นะครับ ไขน็อตเพลาล้อเสร็จนะฮะแล้วก็มาไขน็อตล็อกเพลานะครับ อันนี้เบอร์12นะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับสีเขียวนะครับ อันนี้เป็นทั้งคลิปประกอบรถแล้วก็เป็นคลิปรีวิวเครื่องมือไปเลยในตัวนะฮะ ตัวนี้นี่จะเห็นได้ว่ามัน range มัน error น้อยมากนะฮะบวกลบแค่ 2% เองนะฮะมันไม่ใช่แบบว่า บวกลบ 5% 10% ไม่ใช่นะบวกลบแค่ 2% เองนะฮะ ถือว่าละเอียดมากนะครับ ขึ้นเนี่ยมันลงแล้วมันจะ smooth ขึ้นมันก็จะช้าลง พอเราเซตใหม่ปุ๊บเนี่ยอาการปักก็จะหายแล้วก็ได้ความนุ่ม